สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับป้าน้องแหมละเนาะในช่องกล้วยไทยอินมาเลเซีย วันนี้ป้าน้องจะมาอู้เรื่อง อ่า มาอู้เรื่อง ที่ว่า มาเลเปิ่นอนุญาตให้คนไทยเข้ามาได้แล้วคนที่ คือเข้ามาในมาเลนี่ล่ะ อ่า Assalamualaikum. Hari ini Kak Wan nak mai cerita pasal orang yang dengar kata orang Malaysia berizinkan orang asing masuk dalam negara. Nah, sagi kita nak cerita nah, ini cerita hak bahasa Thailand dulu. อย่างคนได้ได้ยินข่าวว่าอันคนมาเลคนมาเลว่ะได้ยินข่าวว่าหลวงมาเลเปิ้นอนุญาตให้คนไทย เข้ามาในมาเลบ่ใช่แค่คนไทยเอาคน <coughs> คนต่างด้าวอีนะประเทศเนี่ยก็แล้วแต่ อ่า แต่ว่าเราอยู่เป็นคนไทยเนาะเราอู้ว่าเฉพาะคนไทยก็พอแล้วเนาะ คนไทยที่ว่าจะเข้ามาอยู่ในมาเลจะเข้ามาในมาเลที่ว่าเปิ้นอนุญาตให้เข้ามาได้นะ อ่าหนึ่งคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไป สองคนที่ว่า อ่ามาทำงานในมาเล มาทำงานในมาเลมาเป็นคนใช้เหมือนทำหรือว่ามาทำงานร้านอาหาร แต่ก็ต้องมีเถ้าแก่รับรอง อ่าสามคนที่เป็นม่ายเป็นม่ายแต่ว่ามีลูกอยู่มาเล อ่า เป็นม่ายแต่ว่ามีลูกอยู่มาเล แล้วก็สี่อ่าคนที่มีลูกมีผัวอยู่มาเล อ่าสามารถ เอ้ยเอ้ยอ่าอีกอันหนึ่งอันหนึ่งอ่าคนที่มาเรียน คนที่ลูกหลานมาเรียน อ่าถ้าจะมาเรียนในมาเลเปิ้นก็อนุญาตให้เข้ามาเรียนได้ แล้วก็ไอ้ พ่อแม่คนที่มาส่งหมายถึงพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองอย่างละที่จะมาส่งก็ เปิ้นก็อนุญาตให้มาส่งได้ อันนี้ของ ที่ได้ยินมานั่นนะ เปิ้นอนุญาตให้เข้ามาส่งได้ อ่าสำหรับคนที่ ส่งแนวของของคนที่มีวีซ่าหรือมั้งเนาะคนที่มีวีซ่าได้ยินมันมันเขียนท่านว่า pass อัน travel ถ้า pass travel นี่หมายความว่าวีซ่าท่องเที่ยวน่ะคนที่มีวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่เข้ามาอยู่เข้ามาในมาเลได้ โดยตามปกติบ่ต้องไปขออนุญาตถ้าบ่ต้องไปขออนุญาตหมายความว่าสงสัยจะหมายความว่าบ่ต้องลงทะเบียนละมั้งเมื่อก่อนเปิ้นว่าต้องลงทะเบียนก่อนไม่ใช่กะ สงสัยจะบ่ต้องลงทะเบียนแล้วแหละเนาะ ก็ก็ประมาณนั้นแหละคนแก่คนเป็นแม่ไม้แต่ว่ามีลูกอยู่มาเลคนมีลูกมีผัวมาเลคนมาทำงานในมาเลแต่ว่าต้องมีเฒ่าแก่รับรอง อ่าคนมาเรียนหนังสืออ่าลูกหลานมาเรียนหนังสือแล้วก็สามารถ สามารถเอาคนที่จะมาส่งเฮาน่ะเข้ามาได้ มันก็ต้องมีมีหนังสือรับรองทุกอย่างแหละเนาะก่อนอันเปิ่นไปฮื้อเข้ามาอย่างเนาะ เออเฮาก็คิดว่าจะนั่นนะถ้าตามใบอ่านได้ตามใบที่อันได้รับมาวันนี้นะ Dengar kata uh, orang yang boleh masuk dalam Siam lah ni kerajaan dia apa terbuka bagi orang masuk dalam Malaysia. Uh, oh, oh, nah, dalam pas dalam kertas itu dia habar kata orang warga emas. Ah, uh, lepas itu orang mai kerja uh, kerja rumah, suri rumah, uh, kerja apa orang panggil? Kerja bibi tu lah orang panggil apa, kerja apa dah, kerja ah bibi tu lah. Ah, tetapi kena ada toke, ada apa jamin ha tu. Ah, orang janda, janda yang ada anak dia tinggal di di Malaysia, anak ada di Malaysia tapi mak duduk di Siam. Ha tu pun boleh macam tu lah, macam su tu lah. Anak dia duduk sini, mak dia duduk sana, ha boleh masuk. Uh, orang yang ada anak, ada suami di Malaysia. Uh, orang yang ada visa sama. Aku saya ingat lagu tu lah. Kalau tak ada, kalau tak ada visa pun boleh masuk pasal sebab dia kata janda yang yang ada anak di Malaysia. Maksudnya anak ada di Malaysia, kalau mak duduk kot lain, mesti visa dia putus dah tak? Ha, tu boleh masuk kot. Kita tak kena urui, tak kena minta mohonan, ah, tak kena tak kena minta macam kuarantin apa lagu tu dah kot. Tak uh, daftar daftar apa tak kena lagu tu dah kot. Kita boleh masuk macam biasa, ikutlah. Cuba tengoklah. <laughs> Kak Wah pun tak tahu sebab Kak Wah baca dalam surat tu, dia kata lagu tu lah. Macam orang main belajar di Malaysia, masuk U, masuk apa, anak-anak dia apa masuk belajar di Malaysia, dia apa boleh bawa pengiring sama. Yang pak mak ke, adik-beradik dia apa yang main hantar dia apa tu, ha boleh. Ha dia kata lagu tu lah. Kalau ikut lah, ikut saya tu, saya baca dalam dalam kertas itu, dia kata lagu tu boleh masuk. Masuk macam biasa ke, masuk yang ada, dia kata pas macam-macam <laughs> pas dia tulis tu. Hmm, saya saya tunjuk pas tu noh. Terima kasih. Sudi like, sudi share, sudi subscribe no. Kalau silap salah lagu mana, maaflah no. Saya pun baca pada dalam surat yang orang kirim mai itulah.
ขอบคุณจันนะขอบคุณจันหลายนะเจ้า ขอบคุณ มากดไลค์กดแชร์กด subscribe ป้าน้องนะเจ้า ถ้าว่าเป็นพิษเป็นทุกข์เป็นอย่างไรก็ ป้าน้องก็ขอโทษขอโพยด้วยเนาะเพราะว่าป้าน้องก็อ่านในตามในหนังสือที่ได้มานั่นน่ะเนาะ ตามในหนังสือนะเปิ้นว่าจะได้เขาก็ว่าจะนั่นน่ะเนาะขอบคุณเจ้า terima kasih.